ทำไมธุรกิจความเงียบแบบ MUJI จึงขายดีระดับโลก เคล็ดลับที่นักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับที่ต้องเรียนรู้ ในยุคที่ตลาดแข่งขันกันรุนแรงเหมือนดั่งสนามรบ แบรนด์ต่างๆจึงทุ่มงบโฆษณาเสียงดังหวังให้ทุกคนจดจำและเลือกซื้อสินค้าของตัวเอง แต่ในขณะที่หลายแบรนด์นะครับตะโกนโฆษณาแข่งกันแล้ว MUJI แบรนด์ญี่ปุ่น ชื่อดังกลับเลือกใช้กลยุทธ์ความเงียบซึ่งดูเรียบง่ายแต่ทรงพลัง จนกลายเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับโลกในแบบที่หลายคนคาดไม่ถึง ความเงียบที่ไม่ธรรมดาของ MUJI ครับ MUJI ไม่ได้โฆษณาด้วยโลโก้ใหญ่โตหรือโปรโมทด้วยแคมเปญที่หวือหวา แต่สิ่งที่ทำให้ MUJI แตกต่างก็คือการมุ่งมั่นไปที่สินค้าเรียบง่าย คุณภาพสูงและใช้งานได้ดี แทนที่จะตะโกนเสียงดังนะครับ MUJI กลับเดินเกมผ่านสินค้าคุณภาพดีที่ไม่มียี่ห้อหรือที่เรียกว่า Silent Branding ซึ่งเป็นการสร้างแบรนด์ด้วยประสบการณ์ที่แท้จริงของลูกค้าเอง ส่วนคำถามว่าทำไมความเงียบจึงได้ผลนะครับ ลูกค้าของ MUJI รู้สึกได้ว่าสินค้าที่คุ้มค่าและไว้ใจได้ เพราะไม่ได้ถูกชักจูงด้วยโฆษณาเกินจริง สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในระยะยาว ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจที่ยั่งยืน และความเชื่อมั่นนี้เปลี่ยนเป็นการกลับมาซื้อซ้ำและการบอกต่อแบบปากต่อปากที่ทรงพลังมากกว่าการโฆษณาเสียงดังหลายเท่า ความสำเร็จของ MUJI ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือปัจจุบัน MUJI มีสาขากระจายอยู่ สามสิบ ประเทศทั่วโลก รายได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มขึ้นแตะถึงประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็นกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทนอกจากนี้ MUJI ยังขยายธุรกิจไปสู่คาเฟ่ ร้านอาหาร โรงแรม และบริการออนไลน์ ซึ่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ลูกค้าในยุคดิจิตอลนี้นะครับ ทำให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ครบวงจรและสร้างความผูกพันที่เหนียวแน่น และบทเรียนสำคัญสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่นะครับ ในยุคที่ทุกอย่างดูเหมือนต้องดังกว่าและใหญ่กว่า ความสำเร็จของ MUJI สอนให้เรารู้ว่าความเรียบง่าย คุณภาพ และความจริงใจ คือกุญแจสำคัญในการสร้างแบรนด์ที่ลูกค้าไว้วางใจและรักในระยะยาว ก่อนที่จะทุ่มงบกับโฆษณาที่เสียงดังนะครับ ลองถามตัวเองว่าสินค้าหรือบริการของคุณตอบโจทย์ของลูกค้าอย่างไร ลูกค้าจะได้รับประสบการณ์อย่างไร และแบบไหน เพราะเมื่อสินค้าและบริการมีคุณภาพจริง ลูกค้าจะเป็นพลังโฆษณาที่ดีที่สุดให้กับแบรนด์ของคุณเอง